อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าเบี้ยฉอ4นะครับเป็นเบี้ยจุดอ่อน และโคนตัวนี้ของสีดำเป็นโคนตัวเก่งนะครับ ดังนั้นอาจารย์นกกระจิบจึงวางแผนเตรียมนำโคนตัวนี้นะครับขึ้นมาแลก เดินโคนขึ้นมาชอช้าง3นะครับผม ตรงนี้พี่ๆน้องๆศึกษาไว้นะครับ โคนจากฉอ2ขึ้นมาชอ3เตรียมขึ้นมาที่ชอ4นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำโคนตัวนี้นะครับขึ้นไปคอ6ต้องการที่จะแลกโคนตัวเก่งของอาจารย์นกกระจิบออกนะครับ ตรงนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำโคนนะครับขึ้นมาแลก ฝ่ายคู่ต่อสู้ นำโคนนะครับกินแลกโคนก้าวร้าวของอาจารย์นกกระจิบออกไปอาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยนอกนะครับกินเข้ามา ฝ่ายคู่ต่อสู้วางแผนซ้อนเรือครับนำเรือขึ้นงอ7ลักษณะเหมือนเกมเมื่อวานเลยนะครับผมเตรียมซ้อนเรือนะครับ อาจารย์นกกระจิบขยายม้านะครับออกมาที่ยอ4เกาะโคนตัวนี้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ซ้อนเรือครับผม อาจารย์นกกระจิบกินแลกโคนครับละลายหมากนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้านะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินแลก คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยคว่ำนะครับขึ้นไปกิน ตรงนี้นะครับท่านอาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่า ม้าตัวนี้ทำหน้าที่ผูกเบี้ยนะครับ ถ้าเดินม้าเบี้ยตัวนี้จะขาด ดังนั้นจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบจึงนำเรือนะครับขึ้นมากอ4มาผูกไว้ครับ จะได้ลำเลียงม้าไปใช้งานได้นะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมนะครับขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับขึ้นมาฉอชิง3จังหวะนี้คู่ต่อสู้มองเห็นว่าเบี้ยคอ3ของอาจารย์นกกระจิบเป็นเบี้ยเดี่ยวๆนะครับผม ซึ่งซ้อนกันอยู่นะครับ และคู่ต่อสู้ไม่ทันระวังนะครับว่าการนำเรือนะครับจากงอ7บุกขึ้นไปที่งอ3เป็นการวางกับดักนะครับของหมากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือนะครับขึ้นไป เกาะกินเบี้ยตัวนี้ครับ จังหวะตรงนี้ผมอยากให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านตั้งใจฝึกคิดนะครับด้วยการกดหยุดคลิปก่อนนะครับผม ถ้าหากท่านเป็นหมากไม้ประดู่เป็นฝั่งท่านอาจารย์นกกระจิบ จังหวะนี้ท่านจะเดินอะไรดีครับ หวังว่าทุกท่านนะครับจะตั้งใจฝึกคิดกันแล้วนะครับผมเรามาดูแนวคำตอบนะครับว่าจะตรงกับอาจารย์นกกระจิบหรือไม่นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ ท่านมองเห็นว่าเรือลำนี้นะครับผม มีเรือที่งอแปดผูกอยู่ ท่านจึงทำแต้ม เม็ดขึ้นมาขังเรือครับผม จะเห็นว่าเรือที่งอสามนะครับหนีไปไหนไม่ได้ครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงต้องตัดสินใจยอมเสียเรือนะครับแลกกับม้า เท่ากับการที่คู่ต่อสู้นำเรือไปงอสามถือว่าเดินพลาดนะครับผม ต้องระวังให้ดีๆนะครับการนำตัวหมากไปบุกบางครั้งก็เป็นการ ถูกกับดักของคู่ต่อสู้นะครับผม อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนขึ้นมากินครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เม็ดกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดกินเม็ดครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปผูกครับผม อาจารย์นกกระจิบเดินเรือจับกินม้าครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมถอยม้ากลับมาครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบลอยเบี้ยขึ้นมาครับผมจะมาหงายนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบม้าครับผมไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่จอแปด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ นำเรือกินเม็ดครับผม คร่อม จะแลกเรือนะครับแล้วก็โจมตีม้า ซึ่งคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยนะครับเข้ามากิน คู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาติดม้าครับ คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมาครับจะกินเบี้ยตัวนี้ อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยครับ คู่ต่อสู้พิจารณาตำแหน่งหมากแล้วนะครับ จะเห็นว่าเป็นรองสักหมากนะครับผมเป็นม้าสู้กับเรือแล้วอาจารย์นกกระจิบมีเบี้ย2ตัวนี้ที่ได้เปรียบนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงยอมแพ้อาจารย์นกกระจิบไปในตานี้นั่นเองนะครับผม